อ่าสัมภาษณ์หน่อยครับผม เป็นยังไงมาครับ
ปวดเข่าค่ะแล้ว
ปวดเข่าปวดเข่าเป็นยังไง เดินได้ดีไหมครับ
ก็เดินได้แต่ว่าพอนานๆไปพอนั่งเริ่ม
มันขัดใช่ไหม
นั่งแล้วมันขาดกัน
อ๋อ มันขัดขาเหรอ
จะ
แล้วยกเข่ายกขาได้ไหมครับ
ยกได้
งอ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 ได้เนาะ
พอได้ค่ะแต่ว่าพอนั่งนานๆแล้วมันจะขัด
อ๋อ มันจะขัด ขาจะขัด เข่ามันจะขัด
ขัด เข่ามันขัด
อืม แล้วพวกหลังเอวไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่อะ
พวกอย่างอื่นเป็นไรไหม
ไม่เป็น
เป็นแต่เข่าขาอย่างเดียว อ๋อ แล้วฝ่าตีนเป็นอะไรไหมครับ ฝ่าตีนชาไหม
ไม่ไม่
ฮะ
ไม่ขาด
ไม่ชา แขนก็ไม่ชา แขนก็ยกได้สบายเนาะ ยกสองข้างเลยครับ โอ้โห แขนยกได้ ก้มได้สบายเนาะ ลองก้มสิครับ ก้มได้ จุกพื้น โอเค ได้ได้ได้ดีได้ดี แต่ปวดแต่เข่าเนาะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ รักษาเข่า ฮะ ลองเดินดู
ตัวเบา
ฮะ
ตัวเบา
ตัวเบาเลยเหรอ เดินดูไหมขัดไหม ฮะ ฮะ
ไม่ขัด
นั่งย่อๆได้ไหม เสียวเข่าไหม ฮะ ไม่เสียวแล้ว ลุกขึ้น ลุกลง ใช้เข่าเลย ใช้เข่าอย่างเงี้ย เออ ได้ไหม ปวดไหม ไม่ปวด แรงแรงเลยแรงขึ้น แรงขึ้น แรงขึ้นเลย เออนะ สลัดขาดูที่ทีนี้ สลัดขาข้างๆที่เจ็บอ่ะ ได้ไหม เดินใหม่ เดินไปเดินมาดูสิ เดิน เดินโยกรับน้ำหนักดูสิ เออนะ
ได้
ฮะ <laughs> ได้ไหม ได้แล้วใช่ไหม <laughs> อ่า เล่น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 เซฟดูให้เล่นบันท้ายดูที่เออ เอา เออนะอ่านั่นน่ะ
เออที่แรกมันโยกไปได้
ฮะ
ที่แรกทำไม่ได้เลยนะ
ยกท่านี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้
อืม
สลัดขาอย่างนี้ยังไม่ได้
เดี๋ยวสลัดแรงๆเลยไม่ต้องกลัว แรงๆไม่ต้องกลัวเจ็บ อืม จะต้อง ต้องหัดนั่งพับเพียบตรงนั้นเนี่ยเอ้ยนั่งแบบว่าขาเป็ดอะ นั่งได้ไหมเคยนั่ง
มันนั่งได้แต่ว่า มันนั่งนานไม่ได้
ใช่ไง ก็ต้องต้องพยายามนั่งไง ลองนั่งพับเพียบดูสิทีนี้ ลองนั่งพับเพียบดูสิ
ก็นั่งได้เออ
เออเอาเมื่อก่อนนั่งได้ไหมนี่ ฮะ
ก่อนนั่งไหว้พระก็ต้องไหว้
<laughs> เอาแล้วข้างนู้นนะนั่งท่าใหม่ดิเอาแบบเปลี่ยนข้างดิ เออข้างเออข้างซ้ายนี่ข้างซ้ายใช่ไหม ข้างซ้ายข้างขวาเปลี่ยนข้างขวา นั่งได้นั่งคุกเข่าได้ไหมทีนี้ลองดู อ้าวโอ้โหนั่งคุกเข่า ฮะ
นั่งในเข่า
ได้ไหม
ได้
เมื่อก่อนได้ไหม
ก่อนนั่งไหว้พระก็ยังนั่งไม่ได้
นั่งนั่งแบบนี้ นั่งแบบนี้ได้ไหม เออนั่งเออได้นะ โอเคไหม เออ
อย่างนี้ก็พอใจแล้ว
ฮะ
อย่างนี้พอใจแล้ว
<laughs> ไม่ถ้าว่า
ถ้าถ้าถ้ามันนั่นเนี่ย เดี๋ยวก็จำเอา
อืม เออเดินเดินเดินดูเดินดูเดินแรงๆเลยขย้ำแรงๆเลย อ๋อเดินดีขนาดเลยบัดทีนี้
ได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้ว
ดีใจไหมเนี่ย
ออกกำลังกายก็ได้
เออออกกำลังกายได้ยกเข่าขึ้นดิ เข่าซ้ายเข่าขวาตีเข่าดิเออน่ะ นั่น เออเอาเอาโอเคโอเค เออโดดทีโดดทีโดดที โดดเต้นฮะ
ได้ค่ะ
นะ
โดดไม่ได้เลย
ไม่ดังไม่ดังก็แก๊กก็แก๊กเลย
ไม่
เออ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  หมอคณิตพิชิตโลก ไม่ดังแล้ว ข้อเข่าฮะ ดีใจไหมเนี่ย
ดีใจมาก
<laughs> โอ
จะได้เดินไปไหนมาไหนก็สะดวก
้ ตาย เออ
เออเนี่ยทีแรกเราไปเดินออกกำลังกายเดินมันนี่อย่างนี้เลยนะ
นั่น เออ เดี๋ยวนี้วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยลองวิ่งนี่เออนะ
เฮ้ยได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้ว
<laughs> เรียกเรียกมาดูดิ เอ้ามาดูหน่อยดิวิ่งแล้วเนี่ย
อ้าวพี่พร
วิ่งแล้วเนี่ย
วิ่งได้แล้วเว้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห แป๊บเดียวเอง
เออ
จ็อกกิ้งเลยเหรอ
วิ่งได้เลย
ได้แล้วอ่ะ
อ่าโอ้โห
ได้แล้ว
ขนลุกเลย ผมขนลุกเลยผมอ่ะ นะ
ร้อยคะแนนให้เท่าไหร่เนี่ย
เต็มร้อยเลย
เต็มร้อยเลย ตบมือรัวๆ
โอ้